ให้เลขคำนวณไปนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเข้ามาถึง 3 งวดติดแล้ว 3 งวดติดเลยจ้ะ บ่มีพลาดเลย แล้วก็เข้าตรงๆด้วย แล้วงวดล่าสุดก็คือ 17 มกราคม 2568 ต้องบอกว่าน้องแนนดีใจมากๆ เข้าเป็นงวดที่ 3 เนาะจ้ะ น้องแนนให้ 79 ก็ออก 79 ตรงๆเลย แล้วก็น้องแนนก็เน้นให้นำนะจ๊ะ เพราะว่ามีพ่อๆแม่ๆ FC แล้วก็ลุงป้าน้าอาเพิ่นโทรมาว่า สำหรับคนงบน้อยแน่ แม่งบบ่หลาย น้องแนนมักตัวใด เน้นตัวใดให้แม่แน่จั่งซี้ น้องแนนก็เลยบอกในคลิปเด้อจ้ะ ไปย้อนดูคลิปได้เด้อจ้ะ ของงวด 17 มกราคม 2568 น้องแนนก็บอกว่างวดนี้น้องแนนเลือกยากคือกัน แต่ว่าความเป็นไปได้ที่น่าจะมา แล้วก็ที่สำหรับคนงบน้อยจั่งซี้นะจ๊ะ น้องแนนก็ให้เป็น 79 กับ 91 ก็คือเน้น บอกว่าเข้าเต็มๆ ปังๆเลย น้องแนนก็ดีใจมากๆเลย ก็มี FC หลายท่านโทรมา เพิ่นก็ได้โชคกับน้องแนนไปก็หลายท่านเลยจ้ะ เพิ่นเลยบอกว่าน้องแนนจะปล่อยเลขคำนวณมื้อใด มื้อนี้ต้องบอกว่าเป็นมื้อดีมื้อหนึ่งเลย เพราะว่าน้องแนนก็สิมาปล่อยเลขคำนวณของน้องแนนของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 ก็คือบ่ให้ FC รอโดนเลยจ้ะ ปล่อยด่วนเลยจ้ะ แล้วก็เฮ็ดให้ด่วนๆเลย ต้องบอกว่าน้องแนนดีใจมากๆ หลังจากที่น้องแนนเริ่มเฮ็ดเลขคำนวณสูตรตาทองนะจ๊ะ มาถึง 3 งวดแล้วก็เข้า 3 งวดบ่มีผิดเลย ต้องขอบคุณคุณตาทองมากๆ ที่ได้สอนสูตรดีๆ ให้น้องแนนนะจ๊ะ คุณตาทองนี่ ต้องบอกว่าเพิ่นก็เหมือนจะเห็นน้องแนนเฮ็ดเลขคำนวณมานี่แหละ แล้วก็รู้สึกว่าเลขคำนวณน้องแนนบ่เคยเข้าเลยจั่งซี้นะจ๊ะ เพิ่นเหลือโตนมันก็เลยสอนเนาะจ๊ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเข้ามาถึง 3 งวดติดเลยเนาะจ๊ะ 3 งวดติดจั่งใดก็มี FC ท่านใหม่เข้ามาติดตามใหม่ ก็อยากให้น้องแนนแบบให้ดูย้อนหลังแหน่จั่งซี้นะจ๊ะ น้องแนนก็เฮ็ดย้อนหลังมาให้เบิ่งแล้วว่าเข้า 3 งวดจั่งใด เข้าแบบใดเนาะจ๊ะ สำหรับ FC ที่ไม่เชื่อหรืออาจจะเข้ามาดูใหม่ อาจจะว่า เอ้า แม่นบ่แม่นเลขออกแล้วค่อยมาเฮ็ดให้เบิ่งบ่ หรือว่าจั่งใดจั่งซี้ ก็ไปย้อนดูคลิปได้เสมอนะจ๊ะ ว่าน้องแนนเฮ็ดตั้งแต่งวด 16 ธันวาคม 2567 เนาะจ๊ะ แล้วก็ 2 มกราคม 2568 แล้วก็งวดล่าสุดคือ 17 มกราคม 2568 เนาะจ๊ะ ไปย้อนดูคลิปได้ แล้วน้องแนนก็มีหลักฐานมาให้รับชมพร้อม มื้อนี้น้องแนนก็เลยได้เอาเลขคำนวณทั้ง 3 งวดของน้องแนนนี่มากาง แล้วก็มาอธิบายให้ FC ท่านใหม่ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะว่าเข้าอีหลีบ่ ความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใดเนาะจ๊ะ เพื่อเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวน้องแนนจะมาเล่าความเป็นไปความเป็นมาเนาะจ๊ะ แล้วก็สิได้ตามที่ทุกคนรอคอยก็คืองวด 1 กุมภาพันธ์ 2567 เอ้ย 2568 ก็คืองวดที่ 4 นะจ๊ะ มีเอฟซีหลายท่านรอคอย เพราะว่ามื้อวานก็โทรมาแบบ 10 กว่าคนแล้วนะจ๊ะ ว่าได้โชคกับน้องแนนไป แล้วก็มื้อนี้ก็โทรมาอีกนะจ๊ะ อีก 10 กว่าท่านเหมือนกันนะจ๊ะ ก็คือไม่ต้องรอนาน สำหรับเลขคำนวณน้องแนนออกปุ๊บทำได้เลย ออกปุ๊บทำได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเลขคำนวณของน้องแนนนี่ก็คือถ้าออกแล้วน้องแนนก็สามารถทำต่อได้เลยนะจ๊ะ ก็คือน้องแนนก็ต้องบอกว่าเร่งด่วนในการเฮ็ดคลิปคือกัน เพราะว่าหลังจากเลขออกแล้วน้องแนนก็อยากเฮ็ดเลยจังซี้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเอฟซีติดตามน้องแนนมาก็สิรู้ แต่ว่าหวยออกปุ๊บถ้าไม่ทำเลขคำนวณของวันหวยออกเลยก็สิมามื้อถัดไปก็คือมื้อนี้นะจ๊ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 18 มกราคม 2568 นะจ๊ะ น้องแนนก็เลยตั้งใจมาเฮ็ดเลยนะจ๊ะ เพราะว่าฮอดมื้อจะได้บ่มีคนมาว่าเฮาได้นะจ๊ะ ว่าไปเอาเลขเขามาออกจังซี้ อันนี้คือเอฟซีเพิ่นบอกให้น้องแนนฟังนะจ๊ะว่า ดีแล้วน้องแนน เลขออกปุ๊บทำเลย จะได้ไม่มีคนแบบมาว่าเราเอาเลขเขามาออกอิหยังประมาณนี้ จึงน้องแนนกะรับฟังทุกคนนะจ๊ะ เพราะว่าน้องแนนกะบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาเฮ็ดแล้วก็มาออกแน่นอน เพราะว่าเป็นเลขสูตรคำนวณของน้องแนนของสูตรตาทองเองนะจ๊ะ ออกปุ๊บ ออกตัวไหนสามารถทำต่อได้เลยของวันนั้นๆนะจ๊ะ มื้อนี้น้องแนนก็สิมาปล่อยด่วนให้ ก่อนจะมารับชมของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 ก็อยากให้เอฟซีมารับชมงวดย้อนหลังมาก่อนนะจ๊ะ ความเป็นไปเป็นมานะจ๊ะ ว่าเป็นมาจั่งใด สำหรับเอฟซีท่านใหม่ที่เข้ามาติดตามใหม่นะจ๊ะ เอฟซีของน้องแนนก็คือรอก่อนนะคะ ไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ โอเค สำหรับงวด 16 ธันวาคม 2568 นะจ๊ะ เป็นงวดแรกที่น้องแนนได้ไปเรียนสูตรคุณตาทองนะจ๊ะ เอฟซีอาจจะเห็นว่าตัวเลขชุด 3 ตัวนี่ก็คือมี ก็ซื้อ 3 ชุดนะจ๊ะ มี 689 395 812 นะจ๊ะ แล้วก็คำนวณเก้า ตอน 16 ธันวาคมนี่น้องแนนคิดว่าจั่งใดเลขก็ต้องมาหลักเก้า เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเลขมันมาสูง สูงมากๆเลยนะจ๊ะ เอฟซีจะสังเกตเห็นว่าน้องแนนเฮ็ดแต่หลักสูงเลย มีแต่เลขสูงๆ แล้วเอฟซีสังเกตบ่จ๊ะ จะมีตัวนี้ที่แปลกกว่าหมู่ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมาก เห็นบ่จ๊ะ เอฟซีถ้าบ่เชื่อก็ไปย้อนดูคลิปของงวด 16 ธันวาคม 2567 ได้เด้อจ้ะ ว่าน้องแนนเฮ็ดเป็นเลขชุดนี้อีหลีบ่ เป็นตัวนี้อีหลีบ่ จั่งซี้ ไปย้อนดูคลิปได้เด้อจ้ะ เพราะว่าการที่น้องแนนเฮ็ดคลิปออกมานี่คือมีหลักฐานในการทำคลิปเสมอนะจ๊ะ ว่าให้จริงๆบ่จั่งซี้นะจ๊ะ ก็คือเอฟซีจะสังเกตว่างวดนี้น้องแนนคิดว่าจั่งใดก็มาหลักเก้า เพราะน้องแนนมั่นใจมากๆเลยว่าจะเข้าปีใหม่แล้วหลักเก้านี่คือเหมือนแบบชีวิตเรากำลังจะก้าวไปข้างหน้า น้องแนนก็คิดว่าน่าจะมาเก้าที่สุดในงวดนี้นะจ๊ะ แต่ว่าก็ผิดคาดไปนิดนึงนะจ๊ะ บ่ได้มาหลักเก้าเลยนะจ๊ะ น้องแนนก็ให้ 689 395 892 95 89 97 82 92 แล้วก็ 12 นะจ๊ะ น้องแนนคิดว่าจั่งใดหลักเก้าก็มาแน่ๆ งวดนี้ ถ้าเก้ามาเก้าสิมากับหยัง คือมาแล้วก็สวย สวยแฮงแล้วก็น่าที่จะจับตามอง น้องแนนก็เลยเฮ็ดเป็นชุด 3 ตัว น้องแนนก็ให้เป็น 689 นะจ๊ะ แล้วก็ 95 ก็คือ 2 ตัวเน้นให้เลย 89 ก็คือเน้นให้เลย ตัวเลข 2 ตัวสวยมาก แล้วก็ 82 นะจ๊ะ แล้วก็ตัวรองก็คือ 97 แล้วก็ 92 แต่ว่าน้องแนนบอกในคลิปของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 เลยจ้ะว่าตัวเลขมาสูงก็จริง แต่ว่า แต่เลยจ้ะ ตัวเลขอาจจะมาต่ำก็ได้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์สูงมันหลายกว่าต่ำอยู่แล้ว แต่ว่าน้องแนนคำนวณดูแล้ว ถ้าเลขจะออกต่ำ เลขจะออกต่ำนี่เลขจะมาตัวใด น้องแนนใช้เวลาคิดเนี่ยจ้ะ ไปเรียนกับคุณตาทองกันประมาณ 3 ชั่วโมงนี่จ้ะ ก็จะได้ชุดนี้มา ก็คือตั้งใจเฮ็ดมากๆ เลย น้องแนนก็เลยคำนวณดูดีๆ แล้ว ก็เฮ็ดออกมาตัวเลขอยู่ประมาณสี่ชุด แล้วจะได้มาเป็นตัว 12 แนนคิดว่าถ้าเลขจะมาต่ำ ตัวเลขไหนที่สวยแล้วก็น่าจะมา หลังจากที่น้องแนนเฮ็ดก็คือได้ 12 น้องแนนก็บอกเน้นย้ำเสมอว่าให้ระวัง 12 แต่ถ้าเลขจะมาสูง นอกจากกะสิบ่แคล้วที่จะมา 95 89 92 แต่ถ้าตัวเลขจะมาต่ำ ถ้าจะมาต่ำก็คือบ่แคล้ว 12 เพราะว่าน้องแนนเฮ็ดแล้ว ตัวที่น่าจะมาที่สุดคือ 12 ซึ่งงวด 16 ธันวาคม 2567 ก็ต้องบอกว่าเข้าเต็มๆ ตรงๆ เลย ก็คือเข้าเป็นงวดแรกที่น้องแนนเฮ็ดเลขคำนวณสูตรคุณตาทองนะจ๊ะ ก็คือเข้า 21 นะจ๊ะ เข้า 2 เงินสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวด 16 ธันวาคม 2567 21 อันนี้ก็คืองวดแรกจ้ะ โอเค แล้วก็งวดที่ 2 จ้ะ งวดที่ 2 2 มกราคม 2568 อันนี้ก็คือเข้า พ.ศ. ใหม่แล้ว เข้าปีใหม่แล้วนะจ๊ะ ซึ่งเลขงวดนี้น้องแนนก็ให้เป็นคำนวณ 9 คำนวณ 9 สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูด น้องแนนบอกจั่งใดเก้าก็มา สายวิ่งสายรูดจั่งใดเก้าก็มา น้องแนนเว้าเน้นย้ำเสมอเลยจ้ะว่า ถ้าผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดจั่งซี้ก็ไปเลยเก้า จั่งใดเก้าก็มาแน่นอน เพราะว่างวดที่ 16 ธันวาคม 2568 น้องแนนก็หมาง หมางแล้วก็คิดว่าจั่งใดก็ต้องมาแล้วล่ะ เลขเก้านี่ แต่ว่าก็ผิดคาดไป แต่ว่าสูตรคุณตาทองก็เข้า 21 นะจ๊ะ 12 ซึ่งน้องแนนก็ให้ เพราะว่าน้องแนนเฮ็ดตัวเลขต่ำมาสี่ชุดแล้วก็รู้สึกว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็ตัดตัวสามชุดนั้นออก แล้วสิ่งที่จะเป็นไปได้แล้วน่าจะมาที่สุดของตัวเลขที่เป็นชุดต่ำก็คือ 12 ก็ซึ่งออก 21 ก็ได้เต็มๆ เลยสำหรับงวด 2 มกราคม 2568 เนาะจ๊ะ คำนวณ 9 สายวิ่งสายรูด 9 เอฟซีทุกๆ ท่านสามารถย้อนดูคลิปได้เนาะจ๊ะ เอฟซีที่เขามาติดตามใหม่ว่าเข้าอีหลีบ่ก็สามารถย้อนดูคลิปได้ของงวด 2 มกราคม 2568 ก็คือเป็นเลขคำนวณของน้องแนนเนาะจ๊ะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวเนาะจ๊ะ น้องแนนบ่ได้วงให้ตัวนี้ ลืมวงให้จ้ะ <laughs> ลืมวงให้นะเฮ็ดให้ FC เบิ่งวังเสาร์นะจ๊ะตัวเลข 3 ตัวกะน้องแนนก็สิวงให้เป็น 609 609อีหลีบ่ FC ไปย้อนดูคลิปได้เด้อจ้ะน้องแนนเน้นย้ำเสมอว่าทุกคลิปที่น้องแนนเฮ็ดออกมาเลขคำนวณนี่น้องแนนมีหลักฐานในการเฮ็ดเสมอนะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนเฮ็ดมาแล้ว แล้วก็เข้าอีหลีอันนี้ก็คือน้องแนนก็เอาตัวเลขตั้งแต่ 16 มกราคม 67 จนฮอด 17 มกราคม 68 มาให้เบิ่งนะจ๊ะว่าเข้าจริงๆบ่เข้าอีหลีบ่เข้าแบบใดความเป็นไปเป็นมาจั่งใดน้องแนนให้609 คือเป็นตัวเลขที่น้องแนนเน้นให้ 3 ตัวนะจ๊ะ609 แล้วก็689น้องแนนก็ยังมี 689 ติดมาเพราะว่าน้องแนนก็คิดว่าในเก้าก็มาแน่นอนถ้าเก้าสิมาสิมากับหยัง689บัดพอจับใส่กันคืองามแท้แล้วก็609จับใส่กันคืองามแท้ก็เลยได้เป็นชุด 609 มานะจ๊ะแล้วตัวเลข 2 ตัวที่ FC รอคอยน้องแนนคิดว่าสายวิ่งสายรูดจังไดก็ต้องมักเก้างวดนี้น้องแนนก็มักมากๆเลยจังไดน้องแนนก็คิดว่าอ้าวเข้าปีใหม่แล้วพศใหม่แล้วจังไดเก้าก็มาบ่แคล้วที่เก้าจะบ่มาแน่นอนงวดนี้มั่นใจมากๆเลยน้องแนนก็เลยให้ตัวเลข 2 ตัวเป็น 09นะจ๊ะ96 79 98 29 แล้วก็ 30 FC จะสังเกตว่าอ้าว30 คือเป็นตัวเลขชุดต่ำใช่ไหมใช่ค่ะถ้าตัวเลขชุดต่ำนี่มาถ้างวดวันที่2 มกราคม 2568 นี่ถ้าตัวเลขจะมาต่ำอีกจะมาต่ำกับอีหยัง1221 มาแล้วถ้าตัวเลขจะติดต่ำก็บ่แคล้วที่จะมา 30 กับ 03 แน่นอนนั่นก็ให้เป็นชุดต่ำตัวนี้ ชุดตัวเลขต่ำแต่ว่างวดนี้น้องแนนมั่นใจมากๆไปย้อนดูคลิปได้เลยจ้ะว่างวดวันที่ 2 มกราคม 2568น้องแนนมั่นใจว่าตั้งแต่เก้ากับมาน้องแนนก็เลยเฮ็ดเป็นชุด 09 96 97 เพราะว่า 3 ตัวนี้ดูจับคู่กันแล้วดูสวยแล้วก็น่าจะมา ซึ่งกามาอีหลีจากของงวด 2 มกราคม 2568น้องแนนเน้นให้สำหรับคนงบน้อยก็คือ 09 96จังไหนคือตัวเลขชุดนี้ทำไมดูแล้วทำไมจับคู่กันแล้วดูสวยแล้วก็น่าจะมานะจ๊ะความเป็นไปได้สูงมากๆที่จะมาในงวด 2 มกราคม 2568น้องแนนเน้นให้คนงบน้อยก็คือ 09 96นะจ๊ะแล้วการเลขอะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวด 2 มกราคม 2568ก็ออกอีหลีจะเป็น 09 ก็คือตรงๆบ่ต้องกลับนะจ๊ะอันก็คืองวดที่ 2 ให้ตรงๆไม่ต้องกลับนะจ๊ะสายวิ่งสายหลูดก็เฮกันเลยจ้ะส่วนสายเขาเรียกว่า ตัวเต็งบ่จ้ะ <laughs> น้องแนนก็บ่รู้กันเพราะน้องแนนก็บ่ค่อยได้เล่นเลขนะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนก็ให้เป็นแนวทางซื่อๆนะจ๊ะในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยน้องแนนก็เลขที่น้องแนนปล่อยให้ FC น้องแนนก็บ่ได้เล่นเองนะจ๊ะแล้วก็บ่ได้ซื้อนำนะจ๊ะก็ต้องบอกจังซี่นะจ๊ะว่าให้เป็นแนวทาง FC ส่วนตัวเลขที่น้องแนนเน้นให้ก็คือ 09 96 จังซี่ แล้วก็น้องแนนก็ว่าจังได๋ 09 ก็มางวดนี้ เพราะว่า 9 มา 9 มา 9 นี่สวยมาก แล้วก็เด่นมากในงวด 2 มกรา ซึ่งก็เข้าอีหลีจ้ะ 09 เข้าเต็มๆ ปังๆ บ่ต้องกลับเลยจ้ะ ของงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ซึ่งเอฟซีก็ได้โชคกันไปตรึมเลย ในงวด 2 มกราคม 2568 ซึ่งงวดล่าสุดที่น้องแนนเฮ็ดให้นะจ๊ะ ก็คือ 17 มกราคม 2568 ก็คืองวดล่าสุดก็คือต้องบอกว่าเข้าเต็มๆ เหมือนกัน เดี๋ยวน้องแนนจะมากางของ 17 มกราคม 2568 ให้เอฟซีดูไปพร้อมๆ กันเนาะจ๊ะ อันนี้คือชุดเห็นบ่จ๊ะ สังเกตบ่น้องแนนจะเฮ็ดชุด 79 นำ เพราะว่าคิดว่าถ้า 09 บ่มา 96 บ่มา จั่งใด 79 ก็ต้องมาในงวด 2 มกรา แต่ 79 งวด 2 มกราคมไม่มานะจ๊ะ แต่มา 09 แทน ก็ต้องบอกว่าได้โชคกันไปเป็นแถบๆ เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คืองวด 2 มกราคม 2568 นะจ๊ะ แล้วก็งวดล่าสุดที่เอฟซีได้โชคกันไป แล้วก็โทรกันมาแบบจนสายสิไหม้ต้องว่าจั่งซี้นะ ก็คืองวด 17 มกราคม 2568 นะจ๊ะ น้องแนนคำนวณได้ 7 สายวิ่งสายรูด 7 จ้ะ สายวิ่งสายรูด 7 ให้ดูเลยจ้ะ สายวิ่งสายรูดก็คือ 7 จั่งใด 7 ก็ต้องมาในงวดนี้ สายวิ่งสายรูด 7 น้องแนนมั่นใจมากๆ เลย เพราะว่า 9 มาแล้ว 9 มาแล้ว ต้องบอกว่างวดนี้น้องแนนก็ตัดสินใจยากคือกัน เพราะว่ามี 0 มี 7 มี 9 เพราะว่าสูสีกันเลย อย่างที่น้องแนนบอกในคลิป ไปย้อนดูคลิปได้ แต่ว่าน้องแนนคำนวณดูแล้ว 7 กับ 9 นี่น่าจะมาที่สุด แต่น้องแนนก็คิดว่าตัดใจจาก 9 ไปเอา 7 ดีกว่า เพราะว่า 7 เด่นกว่า 9 มากๆ น้องแนนก็เลยให้สายวิ่งสายรูด 7 ก็คืองวดล่าสุด 17 มกราคม 2568 เนาะจ๊ะ ส่วนตัวเลข 3 ตัว น้องแนนให้ 935 แล้วก็ 405 ก็คือตัวเลขที่น้องแนนเน้นให้นะจ๊ะ ของงวดล่าสุดเลยก็คือ 17 มกราคม 2568 สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย น้องแนนคิดว่า 935 ดูยังไงก็สวย เพราะว่ามี 9 ติด 3 กับ 5 แบบพอมาอยู่คู่กันก็เด่นมาก แต่ว่าไม่เด่นเท่า 405 อย่างที่น้องแนนบอก เพราะ 4 มาจับคู่กับ 05 ซึ่งเป็นตัวเลขที่สวยและเด่นอยู่แล้ว ก็คือจับให้แบบชูขึ้นเลย ก็คือสวยมากๆ เลย อย่างที่น้องแนนบอกนะจ๊ะ ก็คือให้ตัวเลข 3 ตัวเป็น 405 นะจ๊ะ ส่วน 2 ตัว น้องแนนให้เป็น 79 05 63 03 91 และก็ 95 น้องแนนกะ หลังจากที่น้องแนนให้เลขคำนวณไปเนาะจ๊ะ น้องแนนกะมารอลุ้นผลว่าจั่งใดกะ คิดว่าจั่งใดก็ต้องมาแน่นอน เพราะว่าสูตรคุณตาทองของแนน หลังจากที่น้องแนนได้สูตรคุณตามา ก็เลยมาเฮ็ดจั่งซี้ ก็รู้สึกว่าเลขเข้านะจ๊ะ ก็คือเข้ามาตลอด มาตลอด หลังจากที่ปีก่อนที่น้องแนนเฮ็ดเลขคำนวณก็บ่เคยเข้าเลย คุณตาเพิ่นเหลือโตน เพิ่นก็เลยได้ให้สูตรมา สอนสูตรมานะจ๊ะ คุณตาทองนะจ๊ะ น้องแนนก็เลยให้เลข 2 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 79 05 แล้วก็ 91 แต่ว่าเด้อจ้ะงวดนี้น้องแนนก็หมางคือกันก็คือตัวเลข 63 63 อยู่ในคลิปของแนนคือว่าตัวเฝ้าระวังหรือตัวที่น่าจะมาถ้าตัวพี่ๆเขาไม่มา 79 05 91 ไม่มาตัวที่น่าจะมาที่สุดก็คือ 63 63น้องแนนก็บอกในคลิปไปจับไปย้อนดูคลิปได้แต่ว่างวดนี้คือน้องแนนก็บอกว่าน้องแนนเลือกยากคือกันสำหรับตัวเน้นให้เนาะจ๊ะเพราะว่าก็มีคุณยายเพิ่นโทรมาเนาะจ๊ะว่าเน้นให้แม่แน่แม่งบหน่อยจังซี่น้องแนนมักตัวใดเราคิดว่าตัวใดน่าจะมาที่สุดน้องแนนก็บอกในคลิปแม่นบ่จ๊ะว่าก่อนจะหวยออกมือสองมือนี่ล่ะน้องแนนก็สรุปเลขให้เนาะจ๊ะก็บอกในคลิปอยู่ว่าเลือกยากคือกันเพราะว่ามีแต่ตัวเลขน่าจะมาแล้วก็สวยทั้งนั้นเลยในตัวนี้ในตัว 79 05 91แล้วก็63 63นี่คือตัวระวังเนาะจ๊ะแต่ว่าน้องแนนก็เลยเน้นให้คุณแม่เนาะจ๊ะในคลิปแล้วก็คุณแม่เพิ่นก็โทรมาถามน้องแนนก็เน้นให้เพิ่นน้องแนนบอกว่าถ้าคุณแม่อยากให้น้องแนนเน้นตัวงบน้อยให้คิดว่าตัวใดน่าจะมาน้องแนนก็เลยเน้นให้เป็น 79 กับ 91 79 กับ 91 ต้องบอกว่าสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกแล้วจ้ะก็คือหวยรัฐบาลไทยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวด 17 มกราคม 2568ก็เข้าเต็มๆเลยก็คือ 79 ของน้องแนนเองไม่ต้องกลับอีกแล้ว 79 เข้าตรงๆไม่ต้องกลับก็คืองวดที่ 3 น้องแนนดีใจมากๆเลยสูตรคุณตาทองหลังจากที่ได้เรียนมากับคุณตาทองก็คือเข้าเต็มๆปังๆอีกแล้วนะจ๊ะ 79 ไม่ต้องกลับอันก็คืองวดที่ 3 งวดล่าสุดนะจ๊ะที่ให้นะจ๊ะแล้วก็เข้าเต็มๆเลยแล้วก็งวดล่าสุดจ้ะงวดล่าสุดก็คืองวดที่กำลังจะมาถึงที่ FC รอคอยกันหลายท่านหลายคนเลยนะจ๊ะก็คืองวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะจ๊ะที่ FC เพิ่นก็รอคอยกันแล้วก็ FC ในคลิปนี้ที่ได้ดูคลิปทุกท่านก็รอคอยกันเช่นกันน้องแนนก็บ่อยากให้เสียเวลาเพราะว่าน้องแนนก็เฮ็ดมาแล้วนะจ๊ะของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 ก็คือไม่ให้ทุกคนรอนานแน่นอนสูตรคุณตาทองสะอาดก็คือเลขออกปุ๊บทำได้เลยนะจ๊ะก็หลังจากที่เขามาถึง3งวดแล้วงวดที่4น้องแนนก็ได้คำนวณเมื่อคืนก็ใส่เวลาคำนวณแล้วก็มาคำนวณยามเช้าอีกนะจ๊ะกว่าจะได้มาลงคลิปนี้ต้องบอกว่าก็คือตัดสินใจยากคือกันเพราะว่าเลขงวดนี้ดูแล้วมีแต่เลขที่น่าจะมาแล้วก็สวยๆเลยแล้วก็โอกาสจะมาถึง3ตัวตรงเอ้ยโอกาสที่จะมาถึง3ตัวแล้วโอกาสที่จะมาถึงบนทั้งล่างนำถึงว่าน้องแนนมั่นใจบอน้องแนนกะมั่นใจในตัวเลขที่น้องแนนเฮ็ดมาแล้วก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยน้องแนนให้เป็นแนวทางเด้อจ้ะ FC จ๋าให้ FC พิจารณาเด้อจ้ะถ้าผู้ใดได้นำไปเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนต้องบอกว่าตัวเลขกลมๆของรัฐบาลไทยนี่สามารถออกตัวไหนก็ได้เนาะจ๊ะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเด้อจ้ะสำหรับตัวเลขเนาะจ๊ะก็ให้พิจารณาเนาะจ๊ะ FC จ๋าแล้วก็เป็นแนวทางเนาะจ๊ะน้องแนนบ่ได้เน้นให้ว่าเอ้า เอาเลยจังซี่เนาะมาแน่นอนจังซี่เนาะจ้ะน้องแนนก็บ่ได้บอกแนวนี้เนาะจ้ะน้องแนนก็สิบอกว่าให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นเนาะจ้ะสำหรับ FC ที่ทุกท่านที่ได้ดูคลิปมาถึงครึ่งทางแล้วก็รอคอยของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568เนาะจ้ะก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแล้วงวดนี้น้องแนนก็มั่นใจว่าจั่งใดก็เปอร์เซ็นต์ที่น่าจะมาก็สูงเหมือนเดิมนะจ๊ะน้องแนนก็มั่นใจมากๆในงวดนี้นะจ๊ะก็อยากให้ FC ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้โชคดีแล้วก็เฮงๆกันทุกๆท่านเลยนะจ๊ะอันนี้ก็คืองวดของ1 กุมภาพันธ์ 2568ก็คืองวดที่ 4เลขคำนวณงวดที่ 4ของน้องแนนงวดนี้นะจ๊ะก็คือ 1 กุมภาพันธ์ 2568นะจ๊ะเลขคำนวณงวดนี้น้องแนนให้สายวิ่งสายรูด0สายวิ่งสายรูด0นะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนดูแล้ว7มาแล้วนะจ๊ะ7มาแล้ว9มาแล้ว0มาแล้วแล้วหลังจากที่7กับ9มาคู่กันแล้วอะไรจะมาต่อน้องแนนคิดว่าบ่แคล้วที่0จะมาอีกงวดนี้น้องแนนใช้เวลาคิดคำนวณดูแล้วจังใดมีโอกาสที่0จะมาอีกครั้งหรือมาอีกรอบในงวด1 กุมภาพันธ์ 2568ต้องบอกว่างวดนี้น้องแนนเฮ็ดเลขคำนวณกะค่อนข้างที่จะคิดยากแฮงเพราะว่าหลังจากที่น้องแนนได้ดูสูตรของน้องแนนแล้วแล้วก็คำนวณออกมาแล้วมีแต่ตัวเลขที่น่าจะมาและตัวเลขสวยๆทั้งนั้นเลยโอกาสและเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะมาในงวด1 กุมภาพันธ์ 2568ก็คือเปอร์เซ็นต์หลายแฮงจ้ะ FC จ๋าตัดสินใจยากแฮงแต่ว่าเพื่อ FC นะจ๊ะเพราะน้องแนนก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้ FC ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะจ๊ะเพื่อ FC จะดูเพื่อเป็นแนวทางแนนก็เลยเอาล่ะจังใดกะบ่น่าพลาดแล้วเพราะน้องแนนกะคำนวณมาดีแล้วแล้วก็ฮอดตอนเช้าเลยก็คือคำนวณอีกต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยจ้ะกว่าจะได้ตัวเลขชุดนี้มานะจ๊ะน้องแนนก็มั่นใจในตัวเลขของน้องแนนเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเคยเหมือน3งวดที่ผ่านมานะจ๊ะสายวิ่งสายรูด0จ้ะสายวิ่งสายรูด0ส่วนตัวเลข3ตัวตัวเลข3ตัวน้องแนนให้เป็น807กับ790แล้วน้องแนนลืมวง3ตัวให้ตัวเลข3ตัวตัวเลข3ตัวน้องแนนกะคันถามว่าน้องแนนเน้นตัวไหนให้พอน้องแนนกะ FC สังเกตแม่นบ่จ้ะว่าจะมี0ติดตลอดเลยน้องแนนก็คิดว่า0น่าจะมาในงวดนี้ล่ะก็คือถ้าตัวเลขจะมา3ตัวโอกาสที่0จะติดบนกันมีสูงเช่นกันก็เลยให้เป็น807 807 มองดูแล้วสวยมาก พอจับคู่กัน 8 จับคู่กับ 0 จับคู่กับ 7 หรือ 087 หรือ 780 อะไรแบบนี้นะจ๊ะ 6 กับจังซี้เนาะ ดูแล้วสวยมาก โอกาสที่จะมา 3 ตัวก็สูงมากๆ แนนก็เลยให้เป็น 807 เนี่ยคือตัวเลขเน้น 3 ตัวที่น้องแนนให้ในงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ก็คือเป็นตัวรอง ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสมาเลย แต่มีโอกาสมาถึง 3 ตัวคือกัน แต่ว่าพอน้องแนนมาคำนวณดูดีๆ แล้ว ก็คิดว่า เอาละ 807 นี่โอกาสที่จะมาสูงกว่า 790 มากๆ เลย ก็เลยให้เป็น 807 คือตัวเลขตัวเน้น 3 ตัวนะจ๊ะ ของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 ส่วน 2 ตัวน้องแนนให้เป็น 03 63 26 07 73 และก็ 95 เอฟซีสังเกตบ่จ๊ะว่า 03 นี่น้องแนนก็ติดมากะสองสามงวดแล้ว 63 ก็ติดมาสองสามงวดแล้ว แล้วก็ 95 คุ้นหูคุ้นตาไหมคะ ก็ติดมาสองสามงวดแล้วเช่นกัน เพราะว่าอีหยังถึงมีตัวเลขชุด 3 ตัวนี้ติดมาตลอด เพราะว่าอีหยังแม่นบ่จ๊ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่น้องแนนคำนวณมาแล้ว ชุด 3 ตัวนี้ที่น้องแนนติดมาตลอดก็คือมีโอกาสมามากๆ เลยของงวดนั้นๆ ตั้งแต่งวด 16 มกราคม 16 ธันวาคม 2567 แล้วก็งวด 2 มกราคม 2568 แล้วก็งวด 17 มกราคม 2568 สิมี 03 63 แล้ว 95 ติดมา เป็นหยังคือติดมา เพราะว่าน้องแนนคิดว่างวดนั้นๆ โอกาสที่ 03 จะติดมาก็สูง 63 ติดมาก็สูง 95 ติดมาก็สูง แต่ว่าน้องแนนก็ไม่ทำให้เอฟซีผิดหวัง ก็คืองวด 16 มกราคม เอ้ย 16 ธันวาคมนะจ๊ะ 2568 น้องแนนให้ 12 ตัวเลขชุดต่ำก็มาอีหลีนะจ๊ะ งวด 2 มกราคม 2568 ให้ตัวเลขชุด 09 ก็มาอีหลี งวด 2 มกรานี่ล่ะ น้องแนนว่าถ้าบ่ 09 มา ก็สิมาเป็น 03 30 โอกาสจะมาสูงนะจ๊ะ ถ้า 09 ไม่มา 30 03 โอกาสมาสูง น้องแนนก็เลยให้เป็น 09 กับ 03 หรือ 30 นี่จ้ะ ในงวดนั้น ซึ่งก็ออก 09 เต็มๆ เลย แล้วงวดล่าสุดจ้ะ 17 มกราคม 2568 น้องแนนให้เป็น 79 แต่ว่าก็มี 95 ติดแม่นบ่จ้ะ น้องแนนคิดว่าจั่งใดก็ต้องมาแล้วล่ะ จั่งใดก็ต้องมาแล้วล่ะ แต่ว่าก็ 95 ก็ยังไม่มา แต่ว่าน้องแนนเน้นให้สำหรับคนงบน้อยนะจ๊ะ ให้เป็น 79 กับ 91 ซึ่งก็เข้าเต็มๆ ปังๆ เลยเนาะจ๊ะ 79 ตรงๆ ไม่ต้องกลับ ซึ่งงวดนี้เอฟซีสังเกตว่าจะมีชุดใหม่เข้ามาเพิ่มเติม เพราะว่าน้องแนนคิดว่าน่าจะมาแล้วในงวดนี้ เพราะว่าถึงเวลาที่เขาน่าจะมาแล้วล่ะ ถึงเวลาที่เขาน่าจะมาแล้วล่ะ เพราะว่าหลายงวดแล้วนะจ๊ะ หลายงวดแล้ว คือเขามีโอกาสมาถึงตั้งแต่งวดที่ 1 งวดที่ 2 งวดที่ 3 โอกาสที่จะมากอะสูงแล้ว มีโอกาสมาแล้วจังซี้เนาะจ๊ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่มา แต่ว่างวดนี้โอกาสที่เขาจะมา ถึงเวลาที่เขาจะมาแล้วจ้ะ ในงวดนี้ก็คือ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ก็คืองวดที่ 4 ที่น้องแนนเฮ็ดนะจ๊ะ น้องแนนให้ก็ให้เป็นสายวิ่งสายรูดเป็น 0 นะจ๊ะ แล้วก็ตัวเน้นน้องแนนให้เป็น 03 30 น้องแนน ตัวนี้เอฟซีสังเกตงวดนี้ก็ติดมาเช่นกัน น้องแนนคิดว่าถึงเวลาที่เขาน่าจะมาแล้วล่ะ 03 30 แล้วก็ 63 36 นะจ๊ะ จั่งใดก็เป็นตามาจ้ะงวดนี้ แต่ว่ามีตัวนี้เพิ่มเติมมา ก็คือ 26 26 เพิ่มเติมมานะจ๊ะ ก็คือ 26 เพิ่มเติมมา หลังจากที่น้องแนนเฮ็ดมาก็คือ 63 กับ 62 หรือ 26 น้องแนนคิดว่าถ้า 63 ไม่มา 26 ก็น่าจะมา หรืออาจจะมาทั้ง 63 แล้วก็ 26 ก็ได้ ในงวดนี้นะจ๊ะ เนี่ยก็เลยให้เป็นตัวเน้นตัวฟันก็มี 03 63 26 ตัวเน้นตัวฟัน 03 63 26 แต่ว่างวดนี้น้องแนนคิดว่าน่าจะมาทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าก็ฟันธงของตัวเองเช่นกันว่ามีโอกาสมาทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วตัวเลขตัวรองก็มี 07 73 95 07 73 95 ตัวนี้เนาะจ๊ะ สำหรับเอฟซีถามว่าตัวรองที่น้องแนนคิดว่าถ้า 03 63 26 ไม่มา ตัวเน้นตัวรองที่น่าจะมาก็คือ น้องแนนบ่แคล้วว่าจะมา 07 เพราะ 0 สวย 0 จับคู่กับอะไร สวยก็คือ 07 09 มาแล้ว 97 มาแล้วนะจ๊ะ ก็คือสวยทั้งคู่เลย แล้วทำไม 07 งวดนี้จะมาไม่ได้ ใช่ไหมคะ น้องแนนก็เลยให้ว่า อ้าว โอเค โอเค อย่างนี้ถ้าตัวเลขที่สวยและเด่นและเน้น ตัวนี้ก็คือ 03 63 26 ไม่มา ตัวไหนจะมาในงวดนี้ก็คือ 07 เนาะจ๊ะ 73 ก็มีโอกาสมา 95 ก็มีโอกาสมา แต่ว่าสำหรับพ่อๆ แม่เอฟซีอยากให้น้องแนนเน้นให้เนาะจ๊ะ ตัวเน้นตัวฟันที่น้องแนนเน้นให้ก็มี 03 63 26 เพราะว่าน้องแนนบอกว่างวดนี้น้องแนนเลือกยากแฮง ตัวเน้นตัวฟันน้องแนนก็ให้เป็น 03 63 26 แล้วก็เลาะๆ มื้ออีกแนนก็สิมาสรุปเลขให้อีกเนาะจ๊ะ ให้มื้อนี้ก็คือให้เป็นแนวทางเลย ก็คือให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ให้เป็นแนวทางก่อนนะจ๊ะ ฮอดมื้อ ศาลไหนที่เข้า หรือว่าศาลไหนที่น้องแนนไปขอ น้องแนนจะมาสรุปเลขแล้วก็กางเลขให้ในอีกคลิปหนึ่งก่อน สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยจะออกของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะจ๊ะ งวดนี้ถ้า 3 ตัวน้องแนนเน้นให้ 807 2 ตัวมี 03 63 26 แต่ว่าถ้า FC อยากให้น้องแนนเน้นให้ อยากให้น้องแนนเน้นให้แม่นบ่ สำหรับคนงบน้อย อย่างที่น้องแนนบอก เหมือนงวดที่ผ่านมาน้องแนนให้เป็น 03 26 03 แล้วก็ 26 แต่ว่าตัวนี้ก็มีโอกาสเปอร์เซ็นต์สูงคือกัน แต่น้องแนนเน้นให้ 03 กับ 26 ในงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 อันนี้ก็คือเลขคำนวณของน้องแนนนะจ๊ะ ของงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะจ๊ะ ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะจ๊ะ แต่ว่าตัวข้างล่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส หรือเปอร์เซ็นต์ที่จะมา หรือว่าเฮ็ดมาสำรองซื่อๆ เพราะว่าต้อง อย่างที่น้องแนนบอกว่าทุกๆงวดที่น้องแนนเฮ็ดตัวเลขชุดรองมานี่ก็คือ โอกาสที่เขาจะติดมาก็สูง ถ้าตัวพีๆเขาบ่มาหรือตัวเด่นเขาบ่มา โอกาสที่ตัวรองเขามานี่สูง น้องแนนก็เลยเฮ็ดมาเป็นตัวเลขหกชุด ก็คือมีหนึ่งชุดก็คือ 03 63 ชุดที่ 2 26 ชุดที่ 3 07 ชุดที่ 4 73 ชุดที่ 5 แล้วก็ 95 ชุดที่ 6 จังซี้เนาะจ้ะ สายวิ่งสายรูด 0 จ้ะ สายของสำหรับคนงบน้อยอย่างที่ถามน้องแนนเนาะจ้ะว่ามักตัวใด น้องแนนให้เป็น 03 แล้วก็ 26 03 แล้วก็ 26 จ้ะ อันนี้ก็คือ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะจ๊ะ ก็คือเป็นชุดตัวเลขคำนวณของน้องแนนเนาะจ้ะ น้องแนนก็เลยต้องบอกว่ามาไล่ย้อนหลังให้ FC ที่เขามาติดตามใหม่เบิ่งนะจ๊ะว่าเข้าอีหลีบ่ หรือว่ามาเว้าโม้ เว้าใหญ่ให้ เว้าใหญ่ในช่องให้เบิ่งว่า เอาว่าเข้ามาถึงสามงวดแล้ว ไหนล่ะหลักฐาน ก็เลยมากางให้เบิ่งเลย สามงวดติดที่ผ่านมาบ่พลาดนะจ๊ะ แล้วน้องแนนก็มีหลักฐานเสมอในการทำคลิป ไปย้อนดูคลิปได้ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 2567 เข้าจริงไหม 2 มกราคม 2568 เข้าจริงไหม 17 มกราคม 2568 เข้าจริงไหม ก็คืองวดล่าสุด ไปย้อนดูได้ทุกๆคลิปจ้ะ แล้วก็งวดล่าสุดก็คือ 1 กุมภาพันธ์ 2568 อันนี้คืองวดที่ 4 นะจ๊ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ แล้วก่อนจะปิดคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแนนนำเด้อจ้า แล้วขอให้ FC ทุกท่านที่ดูคลิปนี้รวยๆ ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ในงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 แล้วก็ขอให้ FC แชร์คลิปนี้ออกไปเด้อจ้า ให้เพิ่นเห็นหลายๆนะจ๊ะ เพราะว่าจะได้โชคได้ลาภนำกันนะจ๊ะ จะได้มีบุญสัมพันธ์กัน ได้โชคได้ลาภนำกัน อย่างที่น้องแนนบอกในงวด 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ สำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า